คลิปนี้ซินแบดพาชมสวนฮะ มาดูครับ อันนี้สวนฝรั่งนะครับ คนลาวเรียกบักซีดา นี่ครับ โอ้โห ฝรั่งลูกใหญ่ๆ เก็บได้แล้วครับ อันนี้ก็เตรียมกระจาดเขาเรียกว่าอะไร กระบุงมาใส่นะครับ ใส่ไปเด็ดไปนะครับ มีหลายต้นฮะ ในสวนนี้เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งฮะ นี่ครับมาดูนี่ครับ ลูกหม่อนนะฮะกำลังออกผลผลิตนะครับ ก็ยังไม่สุกดีครับผม ถ้าสุกก็จะเต็มต้นเลยครับ เป็นลูกแดงๆนะครับ แล้วก็อมม่วงเข้มนะฮะ สวยงามเลยครับ ต่อไปมาดูหลังบ้านครับ ต้นนี้เป็นต้นมะขามหวานนะฮะ ปีนขึ้นไปเก็บเนาะ ต้องใช้บันไดฮะ ปีนขึ้นไปนะครับผม ปกติถ้าไม่มีบันไดก็จะลำบากนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายนะครับผม ปีนขึ้นมาแล้วก็มองหาเลยฮะ เด็ดมาครับ ลูกเหมาะๆนะครับ นี่ครับได้มาแล้ว ลองแกะดูครับ ชิมดูครับ เป็นยังไงรสชาติ โอ้โห สุดๆ หวานเจี๊ยบ อร่อยมากครับผม ทีนี้ก็รวบรวมฮะ ได้ประมาณกำมือหนึ่งครับ เอามาฝากกันครับ นี่ครับ โอ้โห ผลผลิตวิตามินซีชั้นเยี่ยมจากธรรมชาติครับผม ผลหมากรากไม้ครับผม เยอะแยะฮะ ล้วนแต่มีคุณประโยชน์นะฮะ โดยเฉพาะวิตามินซีครับผม จากแหล่งธรรมชาติ แล้วก็เราหากินได้นะครับ จากผลไม้นะครับต่างๆ ที่เราชื่นชอบนะครับ หากต้องการความสะดวกสบายแนะนำบูมวิตซีนะครับ วิตามินซีจากธรรมชาติเช่นกัน แล้วก็สารประกอบอีกหลากหลายชนิดครับ ในเม็ดเดียวจบ